กับวิถีคนดังครับผม อันสิดังไฟต้มถั่วดิน ผลไม้ใต้ดินครับ แต่ว่าโปรเจกต์มันอยู่เนี่ย เชื้อไฟนี่ครับ อันแตะกอนนี่ผมใส่ไม้ลำปอครับแตะกอนก่อนในเรียนสิไม้ลำปอคือต้นปอนะครับผม ต่อมาก็ซื้อขี้ไต้ก็มีนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนี่ครับนี่อันพื้นรองเท้าแตะเนี่ยครับผมใส่ได้คือกันครับ บ้านหมดเจ้าใส่หยังครับ <laughs> พิมพ์มาเบิ่งทุกใส่หยังตอนตอนปัจจุบันเนี่ยผมใส่พื้นรองเท้าแตะครับเนี่ยมันมันติดดีเด้ครับ ลูกดีช่ำขี้ไต้ก็ได้ซื้อครับ อันนี้บ่ได้ซื้อดอกเลยก็เจ้าก็เจ้าห้องกันกระแทกมาก็เจ้าก่อสร้างท่อส้นประท่านลูกดีตัวเบิ้งเพียงขี้ไต้ก็ดีอยู่ครับ มันยังได้ซื้อตัว อันนี้พ่อหาได้ก็บ่ได้ซื้อครับรองเท้าแตะบ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาจากหยังคือกัน อืมอันหมดเจ้าใส่อีหยังในการอ้อยไฟพิมพ์มาบอกเลยเด้ออืมเห็นผู้ลังคนใส่ลูกยางขัดเข่าลงสีก็มี ใส่ยางในรถมอเตอร์ไซค์ก็มีอืมอันเมื่อนี้ผมใส่นี่แหละนี่พื้นรองเท้าแตะครับกันว่ามีตัวนี้ก็เอาเอารองเท้าแตะเก่าก็ได้ครับใส่ได้คือกันสิดังไฟต้มตัวดินอ่ะอันนี้ผ่านขั้นตอนคนดังมาที่นี่ อันนี้กระทะก้นซอดนี่กระทะก้นซอดครับ เอามาป้องกันบ่ให้หม้อดำครับบัดที่นี่ก็แล้วใส่น้ำใส่เกลือตัวอืมตับต้มบักตัวดิน ตัวดินกับปลูกเองนะครับ ของมักว่ามันไปสอนมาเด้ล่างแล้วเอาใส่หวิงครับ มันจะง่ายครับล่างดินออกเอาใส่หวิงมันจะง่ายครับว่ามันไปสอนมาดอกตัวดินน่ะตัวดินปลูกครับอืมใส่หวิงนี่มันง่ายตัว ตุ่มตุ่มตุ่มซะแล้วก็ปล่อยลงหม้อโลดครับอืมง่ายใส่หวิง บ่รู้คือกันแหละครับสิต้มโดนปานใด ก็สิคอยซิมไปเรื่อยๆครับพอดีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะครับ โดนๆจังต้มเทื่อนึงบ่ได้จับเวลาจักเที่ยดอกว่าต้มส่ำใด เดือดพอสมหวนสมควร สิบนาทียี่สิบนาทีก็สิเอามาเอาไปซิมเบิ่ง คันแซ่บส่ำใดก็สิเอาสุกส่ำนั้นล่ะครับ อันพูนคุ้มทั้งพุ่นกับกำลังปิดอยู่บนตัวดินครับบ่หลายดอก
ทางไหน
คุ้มพุ่นล่ะพุ่นล่ะ
ทางไหน
พุ่นอ่ะคุ้มทั้งนั้นยังพุ่น ตัวดินก็บ่ดกดอกแล้ว อืมอาศัยว่าปลูกไว้กินซื่อๆเพราะบ่ได้ซื้อ อืมเบิ่งในถังหนึ่งอย่าไปเบิ่งผู้ปิดเด้อ เอาผลไม้ใต้ดินครับบ่มีขายเด้อ ห้ามทักมาซื้อ ห้ามทักมาซื้อ อืม
บ่ขายเก็บไว้
บ่